เอาดีๆ เห็นไหมไม่หัน ไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่หนูเห็นด้วย หนูเห็นเหมือนยายเนี่ยยายไอ้ที่ทีหยดอะทีหยดอะ
มันไม่มีผีที่เนี่ยอยู่มาเดินไม่มีผีสักตัว
กูอยู่กูมาไม่เคยเห็น
ผีไหน
ก่อน
อะไร
ไม่มี
ผี
กูเห็นกูหลังบ้านแล้วกูเห็นกูจะร้องไห้ใช่ใช่ไหม
อะไร
ไม่เห็นนะ
อะไรวะ
มองดีๆ
ไหน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่อง Geytty Sr นะคะ วันนี้เราจะมากับคลิปแกล้งแล้ว ทุกคนขอมาเยอะมากว่าแกล้งพี่แบงค์หน่อย แล้วที่ติดชาร์ตนั่นก็คือแกล้งผี ให้กูแกล้งผีอีกละทำไมพวกมึงชอบดูแกล้งผีจังวะกูหน้าเหมือนผีหรือไง ไม่เป็นไรทำได้ เพราะว่าหลังจากคลิปเก่าแล้วมันก็เป็นปีแล้ว แล้วช่วงนี้พี่แบงค์ก็ทำงานดึกด้วย แม้กระทั่งฝั่งวงกลึงก็ทำรถดึก ฝั่ง CNC ก็อยู่ดึก แล้วหลังเลิกงาน เขาเลิกงานดึกไม่พอ เขาก็ไปแทงสนุกกันดึกด้วย ซึ่งนี่แหละเหมาะเจาะกับเราหัวเหลี่ยมจังวะ นั่นแหละ ตอนนี้เราจะแต่งผีเป็นผีเหมือน ธี่หยด กูจะ <laughs> พยายาม <laughs> งานเองซัวนะคะ แล้วแผนการนี้ก็คือมีตากล้องที่รู้แล้วก็น้องโมเพราะน้องโมต้องแต่งหน้าให้พี่นะคะ ก็จะมีแค่เรา3คนเท่านั้น คนอื่นจะไม่รู้เลยแล้วตากล้องเราได้เตรียมไว้แล้วก็คือให้ตากล้องเอารถไปจอดข้างนอก ไปจอดซอยถัดไปแล้วเราอะแอบอยู่ในบ้าน แล้วเราบอกพี่แบงค์ว่าเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนกับน้องโม ส่วนตากล้องมันก็จะเพ่นพ่านได้ไง ก็จะให้นางไปคอยเซตกล้องมุมกล้องแต่ละมุมไว้นะคะ ทุกคนมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะคะทุกคนค่ะ
โอ้โห
อีเหี้ยกูมองไม่เห็น <laughs> กูใส่ข้างเดียวได้ไหมกูมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
บอกแล้วว่ามันมืด
ไม่เห็นอะไรเลยอะ กูใส่ข้างเดียวได้ไหมอะ มันมองไม่เห็นเนี่ยอะ ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นจริงๆกูใส่ข้างเดียว
ฮะ
ใส่ข้างเดียวพอแล้วข้างนี้ก็เอาเป็นแบบเละๆหน่อยแล้วกัน
อ๋อเละ
เละๆเอาปวดลูกตาแล้วทีนี้เหี้ย
ๆค่อยใส่แต่งเสร็จค่อยใส่
ทุกคนเรามาได้ครึ่งทางแล้ว กูเหมือนคนป่วยมากกว่า <laughs> ไม่เหมือนผีเหมือนคนป่วย
ปากปะ เอ้า
<laughs> แปลว่าหลุดลง
ไอโม
แล้วมันกินได้ไหมเนี่ย
กินได้อยู่ละ
ไป
นั่นแหละขยายวงใหญ่กว่า2 มิล จะตี 2แล้วกูจะได้นอนไหม เพิ่มนี่เพิ่มหน่อย เออนะเพิ่มไป พี่ ใครอยู่หลังห้องวะ เอาดี ได้ยินเสียงอะไรตัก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 เฮ้ยตบอีเบอร์ดิ ตกใจหมด เอาดีๆเฮีย ตี 2อะดิโธ่กูง่วงแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ต้องส่งงานอีกของอันนี้ของช่างไงนะ เต้บ้านสวน กูว่ามีอะไรดังวะเนี่ย อะไร
เฮ้ยมึงเอาฟอร์ดกูไปดูนะ
เห็นไหม เห็นไหมกูไหมพี่ โอ้พี่ธรรมดา เอาดี
ง่วงหลอน
โอ้พี่มันทำงานทั้งวันเลย ง่วงนอนแล้วเนี่ย ง่วงชิบหายเลย ว้ายมึงไม่เห็นเหรอพี่ เย้ เอาดีๆ เห็นไหมไม่หัน ไปดิเหี้ย พี่เอาดีๆเอาตัว ไม่หัน แม่งเอ้ย ไม่มีแล้วพี่ เฮ้ยพี่หนูเห็นนะเว้ย หนูเห็นเหมือนยายเนี่ยยายไอ้ที่ทีหยดอะทีหยดอะ จริง
ผมจะขี้หยดเนี่ย
เฮ้ยไปปิดคอมเวอร์ ปิดคอมเวอร์ ไม่มีไม่มีพี่ เร็วไอ้เหี้ยไป โอ้ย พี่มานั่งใกล้ๆกันหน่อยพี่หนูขอนั่งข้างในหนูขอนั่งข้างในเอา หญิง เสร็จยังเสร็จงานเถอะเชื่อกูกูขอร้อง ปิดคำแล้วนะ ไอ้ไบร์ทกูพูดเรื่องจริงการันตีกูเจอแน่นอน พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เฮ้ย เอาเลย
โอ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
บ้ามั้ง ไอ้
ธี่หยดมึงเคยดูไหม
เฮ้ย
กูเห็นอยู่ห้องพี่โต
อะไร
เล่าเล่น
อะไร
ผีหลอก
ไม่มีแล้วพูดไปทั่ว
100%
มั่วแล้ว
กูการันตี
ไม่มีกูไม่เห็น
ยังไงก็เห็น
กูไม่เห็น
100%
อยู่มาปีกว่าแล้ว
ใจกูยังสั่นตุ๊บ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 อยู่เลยจริง
ที่ไหนจะมามีโอ้
มี
มั่ว
โอ้ยเหี้ยกูพูดเรื่องจริงพี่เอาเล่นเกมไม่สนใจกูตี 2ตี 3ไม่กลับบ้าน
มันไม่มีผีที่เนี่ยอยู่มาเดินไม่มีผีสักตัว
กูอยู่กูมากูไม่เคยเห็น
ผีไหน
พี่วัน
อะไร
ไม่มี
ไม่มี พูดไปเรื่อยผีห่าเลยไม่มีที่ไหนนะ
กูเห็นกูสาบานเลยว่ากูเห็นกูจะร้องไห้
มันไม่มีแบงค์บ้านตัวเองนะเนี่ยโอ้ยผีไหนจะมามี เห็นไหมกูโดนเลย อะไร
ไม่เห็นว่ามึงบังอ่ะ
ไม่มี ไหนตกใจ ตายโอ้ยเล่นเกมมันก็บอกผีเผลออะไรไม่มีหรอก
เหี้ยแล้วเห็น
กูตกใจไอ้บ้า
ไม่มีไอ้เหี้ย มั่วแล้ว
หนักนะกูว่าหนักเห็นไหมพาเพื่อนไปหาหมอด้วย
เล่นเกมไปเล่นเกมต่อ
แม่ เจอผี เกต
แม่เพี้ยแล้วแม่
บ้าแล้ว
ไหนวะผีมึงอะ
อ้าว มันนั่งอยู่ตรงนี้
ไม่มี
นี่
กูบอกมันอยู่ตรงนี้
มีที่ไหนนะผีเผลอตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูจะโกหกทำเหี้ยอะไรล่ะ มั่วมึงอ่ะ
ใช่ใช่ไหม
เกือบ
อืม
กี่ทุ่มเหรอวะ
นี่ตีจะตีสองติ
จะตี 2ครับ
อย่างไว
สักหน่อยแล้วกลับไหม
สักหน่อยกว่านี่ตี 3นะไม่กลับ มีวันหยุดนี้ไปไหน
อืม เอา
ลืมเปลี่ยนไปพะ อะไร
ไม่มีอะไรหรอก แล้วจบแทงจบตรงนี้กลับแล้วเหรอ
ลิเกลิเก เกมก่อน เอา อะไร
ไม่เห็นหรอ
อืม เป็นไรวะ
มองดีๆ
ไหน
เนี่ยค่ะทุกคนการแกล้งของเราจบแค่นี้เพราะว่าทุกคนกลับบ้านกันหมดแล้วพี่แบงค์โทรตามกูจนไม่รู้จะโทรยังไงแล้วตอนนี้โทรศัพท์กูปิดเสียงเอาไว้นะคะแล้วก็ต้องรีบไปเอารถเพราะว่าจอดไว้อยู่ซอยถัดไปนะคะทุกคนตอนนี้ก็ตี 2กว่าแล้ว นะคะกูปวดตาไม่ใช่อะไรหรอกก็ลืมขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะคะไม่ได้จะมาล้อเลียนอะไรนะคะแค่ทำเป็นเพื่อความบันเทิง ทุกคนอยากเห็น react ของทุกคนเวลาเจอหลอกผีนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เอาไว้นานๆทีเราค่อยเล่นแล้วกันเนาะแต่ว่ารอบนี้เราไม่เฉลย เลยเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปล้างหน้านะคะแล้วก็ไปหาผัวเนาะเพราะว่าโทรตามหนักแล้วใครที่ชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับนี้ เดินตามมาติดๆเลย พี่พงษ์ไม่กลับบ้าน
เฮ้ยมันเห็นหน้ากูมันเห็นกูอ่ะ เอาใหม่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 